ผมจำไม่ได้ว่ามันเริ่มต้นจากอะไรนับตั้งแต่ผมจำความได้ผมก็หลงไหลมาแล้วเหมือนที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากเป็นฮีโร่สมัยเด็กและคิดอยากจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าสิ่งที่ต่างจากเด็กคนอื่นสำหรับผมแล้วมันไม่ใช่ความหลงไหลเพียงแค่ช่วงหนึ่งแต่เป็นความเร่าร้อนที่ลุกโชนของหัวใจที่ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ไม่หายไป และเป็นแรงผลักดันผมเสมอผมทุ่งเทเต็มที่เรียนรู้สิ่งจําเป็นเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้นที่โรงเรียนผมทําตัวธรรมดาเป็นตัวประกอบเอที่ไร้พิษภัยและไม่โดดเด่นแต่ว่าเบื้องหลังนั้นผมทุ่งเทให้กับการฝึกฝนแม้ทุกคนรอบตัวโตขึ้นและหลงลืมการมีอยู่ของฮีโร่ที่เคยฝ่ยฝันขนาดผมเองก็เคยรู้สึกค่อยๆถึงจะแค่นิดเดียวก็เถอะ ยังแน่วแน่ในเป้าหมายเพื่อที่สักวันวันนั้นจะมาถึงต้องก้าวข้ามขีดจำกัดไปให้ได้แบบนี้จะไปถึงมันให้ดูถ้าเพื่อสิ่งน้นให้ถึงทุกอย่างก็ย่อมได้ไม่สิจะยอมทิ้งให้ดูขนาดน้าทำให้ฉันได้